เออไลฟ์
ไหลเร็ว
เลยเออไลฟ์ก็ไม่เป็นไร
มาแล้วมาแล้ว โอ้โหอย่างวัน
เฮ้ยเอายามาแตกเนาะ
หันมาหน่อย
มันเป็นเหลี่ยม
เอาไฟ
เอาไฟดิ
เอาอีก เอาใส่อีกยองเอาไฟใส่อีก คนเข้ามาดูไวมาก สวัสดีพี่น้อง4,000 4,000กว่าละคนนะคะ เอาเล่งไฟอีก เอาเล่งจังไง เป็นไฟกูใหม่เดี๋ยว
ๆ
น่ารักมาก
มีมายองเนสอยู่ไม่ใช่
500
มีมายองเนสอยู่ไม่ใช่เหรอ
มี
600ครับ700ครับ700คนดูครับผมขอบคุณครับ800ครับ
อะไรจะเวอร์ไวเท
ก็จริงเรื่องจริง
ไม่จริงเหรอ
ใช่
ขอบคุณ900คนครับผม
อุ้ยทำไมไวจัง เกินแล้ว
กินน้ำแน่
ขอบคุณ900คนครับ
มึงจะขอบคุณทำไมไม่รู้
สาวสอกเราดิ พอแล้ว คอมเมนต์รัวมาก
ไฟไม่เต็มถ่านจะหมด
อืม
สวัสดี1,000คนด้วยนะครับ
เป็นเพื่อนพี่หลีหน่อย
ในกล้องก็หล่อแล้วแหละ
ไป อะไรวะ
ว่าพอเห็น
เอา
เอาของให้
แต่งตัวให้เรียบร้อย
เมื่อคืนแสดงดีมาก
ขอบคุณครับ
ขอบคุณครับ
กล่องก็รอเถอะ
บอกอาจจะจำไม่ได้ครับเนี่ย
มันไม่ต้องเนาะ
อุ้ยซิกแพคพูดหน่อย
โอ้
โอ้ย
ปล่อยกันนะปล่อยปล่อย
ปล่อยดูปล่อยพุงกันนะ
วันนี้ไปเตะบอลมาใหม่ครับ ไปเพิ่งไปนะ ไปออกกำลังกายมากับน้องๆครับ ครับ ก็เลยเป็นแบบมีกล้ามอะไรอย่างเงี้ยครับ
ปล่อยกันนะ
หายใจ
บอกยังไงเนาะ
เดี๋ยวครับ
สวัสดี1,400แล้วนะครับ สวัสดีครับ
เก็บตรงนี้
เอ้ยโอหักจากติงลี่แล้วหมูยองตามใจเอ้ยแน่
เมื่อไหร่ล่ะ วัดกล่องงามแต่ว่ากล่องขึ้นรอใช่ปะ ภาษาใส่อันบีโวกล่องงามแต่ว่า <laughs> สวัสดีครับสวัสดีแฟนคลับต้าวหยองนะครับ1,500คนด้วยนะครับป้าดคนเบื้องหลายแต่หยอง
2 นาที1,500
ไม่รู้
วัดไอ้อันไล่ชั่วโมงหนึ่งน้องห้วย20คน วันนี้วันว่างๆนะครับ เราก็พากันแบบซ้อมร้องเพลงนะครับ ให้กับน้องนะครับ ก็จะพัฒนาไปเรื่อยนะครับ
นี่คือหมากยังก่อน
ผัก
หมักนี่
หวานไหม
อ่านคอมเมนต์หน่อยที่เขา
เอาผู้อ่านมาอ่านเนาะ
เดี๋ยวแปลของให้น้องกันครับเดี๋ยวกลับมาอ่านครับ
ครับผม
คอมเมนต์
สวัสดี1,700คนด้วยนะครับ
คอมเมนต์
อุ้ยไวมากขอบคุณมาก
ครับผม
สวัสดีครับโอ้
สวัสดีจ้าสวัสดีครับ
โอ้ยมือทั้งตาเนาะ
ๆเออ
โอ้หนาข้างมือเธอปะ
แสงบ่ได้
ทำอะไรวะเอาสิละมันยังแบบ สวัสดีน้องน้ำวรรณภาด้วยครับจากนครสวรรค์นะครับคิดถึงนะครับ
เกิน
อะไรหรอหัว ยังรี งัดหนึ่งทีเพื่อน
เอางัด
ของเขาดีจริงเลย
เอางัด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  โอ้ยงัดแล้วงัดจากเทียแล้วงัดงัดงัดอยู่
ติงลี่หนีหนีหนีสั่นครับแม่หนิง
ไปปะ
ติงลี่หนีหนีแม่หนิง
แม่หนิงมาเล่นที่นี่ก็ได้นะครับค่อยกลับก็ได้
สวัสดีแม่หนิงด้วยนะครับ
แม่หนิงจะกลับวันไหนครับ
แม่หนิงไม่ต้องเล่นตัวครับมาก็มาเลยครับยินดีต้อนรับเสมอครับไม่ต้องแบบเขินครับ
เออ
ไม่พี่หนิงอย่าไปต้นตาลเดี๋ยว
เอา
ต้นตาลเหรอเราไปเล่นต้นตาลกันไหม
ไม่ไป
ไม่มีตังค์
เราไม่มีตังค์
2,000 คนอ๋อ
เมื่อคืนร้องไห้นำโอ้เมื่อคืนร้องไห้นำเมื่อ
เมื่อคืนครับเมื่อคืนหายอีหลีครับนี่
ปรับอารมณ์ทัน
หนูก็ให้ค่ะ
หายอีหลี ครับ
หนูก็อินน้ำ
ก็คือผมกับแม่นัดกันไปแล้วแต่ว่าอันนี้ไม่รู้เรื่องครับอันนี้ไม่รู้เรื่องเลยครับ สวัสดีครับน่ารักเกินไปแล้วครับ
พรุ่งนี้มีเซอร์ไพรส์ พรุ่งนี้มีเซอร์ไพรส์กว่านี้อีกนะคะใครที่ยังไม่ได้เข้ามาก็
พรุ่งนี้มีเซอร์ไพรส์ครับผม
ซื้อ บัตรซื้อตั๋วเข้ามาได้เลยนะคะ
ครับผม
เอาบอกได้ไหมหรอ
เห็นว่าเวลาไอเขาน้ำผมกับสิบ่ค่อยเบา
ห้ามออก
แล้วว่าเบิด
ห้ามออกห้ามออกนั่งดีๆว่าสั่นห้วยหมา
ไม่ไม่ ไม่
ไอ้ขอแล้วแน่ว่ากันเลยมีแฟนคลับแล้ว ไอ้ก็ใส่น้องไอ้ใส่นุ่งนี่ละ
เอ๊ะอุ้ย
ไอ้ก็ได้ไอ้ก็เฒ่าแล้วเนาะ <coughs> แฟนคลับแฟนเพลงบ่ต้องห่วงเด้อครับ โอนมาได้ออนไลน์มากก็ได้เงินคำเสีย
อยากเห็นอยากร้องไห้อีกวะนะ
ผมเรียบเบิด ผมก็เก็บไว้ให้น้องให้นุ่งกันล่ะครับ ผมบ่ใส่ดอกครับ
แม่นครับได้มา 3,000ท่านใส่อยู่ครับ
ผมบ่จำเป็น ติงเล่
ตามมาหนูต้นตาลมานะ
ตามมนุษย์ต้นตาล
เหมือนบูดแล้วอะ
ไม่มีค่าน้ำมันครับ
ไม่แต่ทำไม ร้านไอ้สะดวกซื้อเราไปซื้อเขาไม่ได้เอาใส่ทำไมมันไม่
กอดหน่อยได้ไหม ด้วยคำว่าคิดถึง เพื่อบอกเป็นได้ปะบอกดู
มันเปรี้ยวๆแล้วอะนะ
นี่ครับบอกแล้ว สวัสดี 1,800 คนด้วยนะครับ ติงลี่เอายาหม่องทาตาน้องแม่นบ่อีอีวัน
บ่ได้ท่าครับ ที่แรกแม่บอกว่า สูไห้ได้บ่ บุดาสูต้องไห้เด้ ผมว่าผม เอ้ย บ่ไห้ดอก ทำท่าเอา ไปมา เพลงขึ้นมา ถึง หันมาไป น้ำตาออกแล้ว ไห้เลยแหม ป๊าด ผมก็บ่คิดว่ามันสิไห้ได้จังซี่ไหมครับ ขนาดพ่อยังบ่คิดเลยว่าสิไห้ได้ ลงมาพ่อบอกว่า <laughs> เก่งสิลูกวะนะ
สวัสดีพี่ธารวุฒิด้วยนะครับ สวัสดีพี่แซคด้วยนะครับ
นี่ครับ กินน้ำแน่ กินได้ผู้เดียว เฮ้ย งับๆ อยู่ มา มากันนะ
นี่หอมแก้มน้องหน่อย
200 ครับ ผมหอมน้อง 200 น้องหอมผม 500 หอมซุมื้อนี้ต้องเป็นเงินเป็นทองนี่ <laughs> โควิด <laughs> รู้จักจ้ะ
ชานมไข่มุก อะไร อย่าฟ้าวลบเด้อหมู่หยอง สิมาเบิ่งย้อนหลัง <laughs> เป็นหยังครับ บ่ว่างบ่ครับ กินด้วย
กินด้วยนะเว้ย กินอะไร นี่ได้เถอะนะเว้ย
โอ้ย
โอ้ยเนาะ
เอาไปเบิดลูกนี่
มา
สวัสดี 2,000 คนด้วยนะครับ
อ๋อ 2,000 สวัสดี 2,000 คนด้วยนะครับ ก็
จ่ายหนี้ก่อนมา
ก็มีคนถามเข้ามาครับว่า ทำไมให้คนเอาคลิปไปลงเยอะจัง อย่างสิไหมครับ มันไม่มีลิขสิทธิ์บอ ถามว่า
ดูแล้วครับ ดูรายการผมแล้ว
ถามว่าแพงบ่ครับ มันก็บ่แพงหรอกครับ แต่ว่าอยากให้แบบมาขออนุญาตก่อนนะครับ 2,000 คนแล้วครับ ป๊าด น่ารักจังวะ ป๊าด น้องแก้มนะ เนาะ สิวคือหลายแท้นี่ สิหูบ่แก่นี่ กุยได้บัดนี้ น้ำวาดเนาะ
บ่คือเจ้าดอกสองมือเหรอ
บ้าจะปาก ง่ายคน 1,100 แล้วยัง 2,100 แล้ว สวัสดี 2,100 คนด้วยนะครับ ป๊าด 2,100 ก็ขอแค่โอกาสสิดูแล บ่แคร์ว่าสิได้คืนเท่าใด อาจบ่ดีเท่าเขาหรือใคร แต่ก็อยากให้เจ้าหัว อ๋อ
มันแปลว่ารัก
ลองเอามาดูหน่อย
อะไรวะ ไม่รู้
วันนี้เราจะมาแกะกล่องพัสดุดูนะครับว่าคืออะไรนะครับ
อันนี้ก็ พัสดุมาส่งนะครับ
มันแปลว่ารัก มันแปลว่ามาจากใจ
เสื้อ
ทุกสิ่งที่อายทำ
อ๋ออันนี้อุ้ย อันนี้ของจากพี่ฉัตรนะครับ
โอ้ตัวละ2,500เลยเหรอ
ใครได้เสื้อต้าวหยองยังครับ นี่คือเสื้อต้าวหยองนะครับ
กินเฟรนช์ฟรายไหมคะ
พี่ของแท้พี่ ใส่ได้ครับพี่น้อง
อันนี้ก็ของฝากจากแฟนคลับนะครับผมได้อยู่ที่สตู อยู่ที่กรุงเทพ จะเป็นสไปเดอร์แมนนะครับ
ไปครับไปให้หมูยอครับ
เอาคือรอแต่ว่าใส่ละวะ เอารออีก
กระสิเป็นยังซี่แล้วครับผมได้ของมาไอ้กระสิใส่ก่อนครับ
ปาก มันต้องพาไปอย่างพูดน้ำหอม
บอแมนมันไม่ของเยากับของข่อยของคนไหนคนละกอง
ไม่ใช่เพื่อเราอ่ะ
ขอบคุณพี่ฉัตรด้วยนะครับขอบคุณพี่ฉัตรด้วยนะครับ
ขอบคุณพี่ฉัตรด้วยนะครับพี่อะไรนะแปรงเครื่องสำอางเหรอ
ใช่
แต่พี่หนิงนี่เสื้อนี้อะไรนะนี่ของคิวของคิวนี่
มันใส่ยังไงอ่ะ
แต่ของเราอ่ะนี่แล้ว
ยังไงหรอนี่ไงใช่กับพี่ฉัตรไหม
แมนแมน
นี่ครับ
นี่ของใครเหรอ
ขอบคุณมากนะครับ
อันนี้
สวัสดี2002คนด้วยนะครับ
เสื้อสวยจังเลยติงลี่ลอง
ของผมไง
บอแมน
ไม่
นี่ไงของตัว
มันมีสองตัว
เอ้ของง่าย
ใส่ ยังไงไปกีฬาบ่ บาเฮ้ยหัวหลังเนาะ
อุ้ยคนละไอ้ลีใส่ก็เป็นดอก
อันนี้เป็นครีมบำรุงนะครับ
อันนี้คือเสื้อนะครับขอบคุณมากๆนะครับ ผมจะใส่ให้แบบคุ้มค่านะครับไม่หนักมันนี่
ตัวนี้ก็จะเป็น
หมด
เครื่องสำอางนะครับขอบคุณพี่ฉัตรด้วยนะครับ
ขอบคุณเสี่ยจาก FC ด้วยครับผม
พี่สัตว์สงสารพี่สัตว์สงสาร
เดี๋ยวพี่
สงสารผมว่าผมใส่แปรงอันพี่ติงลี่ใส่แปรงอันเดียว
เอาอีกไปหลัง
เบอร์มันเป็นเดียวนะ
ไม่ประมาณ4 ปีแล้วยังไม่ซักเลยครับของตรง
ซักให้แล้วหอม
มันใส่ยังไง
น่ารักมากครับขอบคุณมากๆนะครับ
ขอบคุณแม่หนิงมากนะคะสำหรับการซักเสื้อให้
อ่าน ไหนเพื่อนเขา
อะไร ปีใหม่นี้ขอให้น้องทั้งสองและครอบครัวมีความสุขมากๆนะครับของเล็กๆน้อยๆอาจจะไม่มีมูลค่าเยอะแต่ก็ส่งให้ด้วยความรักและเอ็นดูน้องนะครับ จากพี่อะไรนี่ภาษาอังกฤษ
เอสทอม
ทอม
ไม่ใช่ ไม่ใช่เอสทอม
พี่อย่างพี่
สนาวปะใช่ไหม
SNOW นะครับ
ส่งไปหลัง
มอมอนหลังส่งไปหลังปีใหม่นะครับว่าขอบคุณนะครับ
ค่ะ
ยังไม่จบกับของเล่นนะครับแป๊บนึงครับ
ไม่จบกับของเล่น ยังต่อไม่ได้
เนี่ยนะมันเดินได้ไหมอ่ะ
ได้มันเดินได้ค่ะ
น่ารักจังเอายืมเอากล้องกระดาษไป
ขอบคุณสำหรับ
คือต้องเอาไป10,000
อะไรนะหยองขอบคุณสำหรับคำอวยพร ที่มอบให้ผมอะไรอย่างนี้ก็พูดไป ขอให้
ไป
โอ้โห
ขอให้แฟนคลับ
สวยมาก เป็นสีที่
นี่
ขอบคุณขอบคุณแฟนคลับ
ของใครของพี่สัตว์เหรอ
ของพี่ฉัดครับของพี่ฉัดหมดเลย
โอ้โหครับ ขอบคุณมากครับ ขอบคุณมากมากๆอันนี้คือเป็นสีที่ผมปรารถนา ที่อยากได้ไปหาซื้อมาต่อแต่ว่าไม่เคยเห็นเลยครับ
นี่
ขอบคุณมากนะครับ
บังลีไปใส่
น่ารักจัง
อันนี้คืออะไรอ่ะไม่โมไม่โม
ขอบคุณนะครับ
นี่
เดี๋ยวรอ
เสร็จแล้วครับเสร็จแล้ว
นี่แบบนี้
มันเสียงดังมากวันนั้นเปิด
มา
นี่นี่ที่ไรได้เออนี่เห็น
พี่ฉัดของให้
เดี๋ยวไหมครับ
มันเดินได้ด้วย
อันนี้
น่ารักมาก
น่าจะของ
มันเดินได้ด้วย
ของติงลี่
ให้มันเดินดิ
เดินเลยนั่ง
ดูได้เหรอ
ของติงลี่ตัวนึง
พี่สไนครับ ขอบคุณนะครับ พี่สไนครับ แล้วเราส่งของไปให้ต้าวหยองส่งได้ที่ไหน เออ อะไรนะ
ขอบคุณนะครับ
ยังไง
สโนว์ครับ
สไนพะนะ อุ้ยสไนพะนะ
สโนว์
สไนพะนะ
สไน
แบบมีแต่ดีๆทั้งนั้นเลยเพราะว่าพี่ฉัด
ยองดูตั้งใจจังหมดเลย
เป็นเหตุผล
ติงลี่ ติงลี่หอมหยองหน่อย
ดีใจมากครับอ่ะ
อันนี้มันคืออะไรอ่ะ
ครีมบำรุงหน้า
ครีมบำรุง
ครีมทาผิวครีมเพื่อทาคาผิว
โอ้ยขี้มูกแล้ว เด็กน้อย
เด็กน้อยจริงๆครับ
โอ้ดีใจ
แล้วก็จะมากินเฟรนช์ฟรายต่อครับ โอ้ยกิน
เอาว่าลดหุ่นหนูเขากิน
เอาปี
อ่านคอมเมนต์นะ
เด็กได้ของเล่นนะขอบคุณครับ
ปีกหลุด
ติงลี่พี่ต่อยมาแล้ว
ไปแล้วไม่ใจเงื่อนไป
ไหนมึงบอกจะจ่ายเอง
200
บ้า
อันนี้แกะไม่เนี่ย
อันนี้มันเป็นครีมบังบูบังวะท่าน
ครีมบำรุง
เป็นครีมบำรุงนะครับ แล้วก็ใส่ละครีมเนียน
ครีมเนียนสี
อันนี้อะไรหรอ
เท่าเดิมอีกแล้วที่เมื่อวานก็เท่านี้
เอาสีเหลือง
สั่งเหมือนเดิมเหรอ
มี
โอ้ยเสื้อกันหนาว
อยู่ในนั้น
ใช่ไหมหยอง
เท่าไหนอีกแล้ว
เสื้อกันหนาวแบทแมนสวยมาก
มีอะไร
โน
โนยังโน
โนครับ
อยากใช้อันนี้
นี่เป็นที่เช็ดหน้าเอาสำลีเช็ดก็อย่าลืมครีม
400
ก็อย่าลืมครีมเนียนนะครับ
ปอนหนองเถอะ
มันลดราคาหรือ
ในกระเป๋า
เป๋าหยอง
มันลดราคาวะ
เอา
ปกติเท่าไหร่วะ ปกติ 790 ครับ
ลดราคา
ลดราคาเหลือ
590
590 ครับ
ไปตามกันเลย มัน
สั่งได้นะคะ
ไปให้เขาเบิ่งแน่ให้เขาเบิ่งแน่
นี่
หมดตู้แล้ว มาเสียตัวนี้ใช่ปะ
เราต้องเอาของเล่นเป็นหลักนะครับ